ใส่น้ำ ใส่ซุปก้อนลงไปเจ้า จะไคร้กกเป็นก้อมตุ๊บพอแหลกใส่ลงไปเจ้า ข่าอ่อนซอยเป็นแว่นเจ้า ตำให้แตกสักหน่อยเจ้า แล้วก็ใส่ลงไปเลยเจ้า บะเขือส้มเจ้า บิใส่ลงไปเลยเจ้า แล้วจะไปดีลืมตุ๊บหอมขาวหอมแดงใส่ลงไปตวยนะเจ้า แล้วก็ใส่บะขามเปียกลงไปให้หน่อยเจ้า เฮาใส่ส่วนผสมหมู่เนี่ยเจ้า ลงไปพร้อมเดียวกันเลยเจ้า แล้วก็ต้มเคี่ยวให้มันให้น้ำมันออกเจ้า ใส่น้ำพริกเผาลงไปเลยเจ้า น้ำพริกเผานี่เป็นน้ำพริกเผาสูตรของตาจิ๋วนะเจ้า โอ้ เหมาะขนาดเจ้า วันหน้าจะเอาสูตรมาบอกนะเจ้าเนอะ ใส่ลงไปเลย ใส่พร้อมๆเดียวกันเลยเจ้า ถ้าใครได้เผ็ดๆก็ใส่นักๆหน่อยเจ้า มะนาวเฮาก็บีบใส่ลงไปเลยเจ้า รสชาติของส่วนผสมต่างๆของเฮามันก็จะออกมาอยู่ที่น้ำอะเจ้า หอมป้อมเจ้า ซอยเกียมไว้ก่อน ฮากหอมป้อมบดีตุ่มนะเจ้า เอามาใส่ในหม้อต้มลงไปตวยเจ้า พอเฮาต้มส่วนผสมได้ตี้แล้ว เฮาก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปเลยเจ้า ไผมักไก่มักกุ้งมักป๋าก็ใส่ลงไปได้นะเจ้า อู้ไปแล้วก็จะหาว่าขี้อู้เจ้า สูตรนี้ครอบจักรวาลเลยเจ้า แล้วก็อ่อมซี่โครงหมูไว้จนเปื่อยเลยนะเจ้า ใช้เวลาในการต้มอ่อมเมินหน่อยนะเจ้า แล้วก็ช่วงที่เราต้มอ่อมไว้นี่นะเจ้า รอให้มันเปื่อยนี่นะ มันจะย่างให้น้ำข่าน้ำตะไคร้หอมขาวหอมแดง ซึมเข้าไปในจิ๊นหมูเจ้า แล้วก็รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มที่เราใส่ลงไปนะเจ้า ซึมเข้าไปในจิ๊นแหม เหมาะขนาดเลยเจ้า สูตรนี้ลำเจ้า ยะก็บ่ยากตวย เอาไปทดลองยะผ่อกันได้นะเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายก็เอาหอมป้อมเข้าโรยหน้าเจ้า ให้มันน่ากิน แล้วก็หอมตวยเจ้า น่ากินเจ้า หอมตวย และก็ลำตวยเจ้า จะได้ก็ขอฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องนกอ้วนๆตวยนะเจ้า ปะกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า